คุณกำลังฟัง ไอทีรีตอง Podcast หยิบขนบ ไอที มาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ครับ
และผมเอ๊ะฉัตรชัยพึ่งทองคำครับ
และนี่คือ ไอทีรีตอง Podcast ครับ
วู้
วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่เหมาะกับฐานะของพวกเรานะครับ
อ๋อแน่นอนคนรวยๆอย่างเราครับ
นั่นก็คือทำไมคนเราถึงชอบอวดรวยบนโซเชียลมีเดีย
โอ้ผมเนี่ยประจำ
อวดอะไร
อวดรวย
อ่ะที่พี่หยิบเรื่องนี้มาคุยกันเนี่ย เพราะว่าไปอ่านเจอสมาคมจิตวิทยาอเมริกัน
อ่า
เขาเปิดเผยผลวิจัยว่าวัยรุ่นอเมริกันเนี่ย
อืม
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ยอมเป็นหนี้บัตรเครดิต เพื่อสร้างภาพลักษณ์กินหรูอยู่สบายเนี่ยบนโซเชียลมีเดีย
อืม
เพื่อให้ได้รับการยอมรับ แล้วก็ให้คนอื่นรู้สึกอิจฉา อืม
อืมอันนี้อันนี้น่ากลัว
ใช่ เรื่องนี้คือคือเรื่องจริงเลยนะ
อืม
ในสังคมทุกวันนี้
อืม
แล้วพี่ว่าไม่น่าใช่แค่วัยรุ่นหรอก วัยทำงานแล้วก็น่าจะเป็น
ถูก อ่าใช่ผมว่าวัยแบบถึงถึงแก่ๆก็เป็น
<laughs> ใช่
อืมคือจริงๆเนี่ยทุกวันเนี้ยผมว่านะมนุษย์เราเนี่ยมันเหมือนแบบ <tsk> มีโลกอะไรนะแบบตอนนั้นนักร้องคนหนึ่งเขาจะว่ามีโลกใบที่สอง
อ่ะ
อ่ามันมี
สองใบสาม จริงไม่ใช่สองหรอก
เออ
สองสามใบเลยแหละ
เออเหมือนแม่งมีโลกหลายๆใบอยู่โลกใบที่สองของเราเนี่ยคือมันจะเป็นโลกความจริงอ่าแล้วก็โลกโซเชียล
อ่ะ อ่ะ
อ่าที่เขาชอบเรียกว่าโลกโซเชียลโลกโซเชียลน่ะหรือบางคนจะเรียกโลกโซเชียลอ่า
เออ
ประมาณนั้นซึ่งบางคนเนี่ยนะนอนก็ตื่นสายตื่นเที่ยงตื่นบ่ายแต่ว่า ไอ จี สวยนะคุมโทนแบบว่าเออโทนนี้เลยอยู่ร้านกาแฟแต่เช้าแสงสวยๆแสงนวลๆแต่จริงคือเป็นคนตื่นสาย
อ่ะ อ่ะ อยู่ อ่ะ อยู่สระว่ายน้ำ
อ่าอยู่สระว่ายน้ำหรือแบบหรือว่าแบบว่าบางบางคนกำลังแบบประชุมหน้าดำคร่ำเครียดเลย
อ่ะ ด่าลูกน้องเลย
ด่าลูกน้องเลยแต่ว่าใน ไอ จี นี่คือลงภาพชุดว่ายน้ำอยู่ริมสระว่ายน้ำริมทะเลบ้าง
อ่ะ อ่ะ
โผล่มาบนฟีดตลอดก็เลยแบบไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนคนเนี้ยหรือเพื่อนเราคนเนี้ย
อ่ะ เออ
เขาอยู่ตรงไหนกันบนโลกนี้กันแน่
คือมันจะมีอยู่สองอย่าง ถ้าแบ่งง่ายๆอ่ะ บางคนคือโพสต์เลย
เออ
ไปไหนปุ๊บโพสต์เลย เดี๋ยวตาม <laughs> ตามตามไปได้เลย
เออ
คนนี้อยู่ที่นี่
เออรู้เลยอ่ะคืออยากอยากรู้ว่าอีนี่ลางานไปไหนอ่ะ
แต่ เออ
เปิด Facebook มัน
เออ แต่บางคนเนี่ย ไปเที่ยว โอ้โห กลับบางทีกลับมาแล้ว เพิ่งจะโพสต์รูป
อืม
แล้วทยอยโพสต์อะไรเงี้ยก็มี
อืม อืม
แล้วแต่
บางคนนั่งประชุมอยู่ข้างๆกันผมเปิด Facebook ไปเจอเอ้าใส่รูปบิกินี่ลงเอ้ามึงอยู่กูไม่ใช่เหรอ
เออ นี่แหละที่เรียกว่าโลกสองใบ
อืม เออ
เออ เพราะไม่รู้เลยไง เหมือนแบบบางคนลางาน
อืม
ลางาน เอ้า เอ๊ะ ลาป่วย เอ้า แต่โผล่ทะเล โผล่คาเฟ่ อะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ไง อันนี้ก็คนฉลาดจะไม่ทำกัน
อ่าถูกต้องแต่ทีนี้ทีนี้เมื่อก่อนถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเนี่ยก่อนมีโซเชียลเนี่ยผมแทบจะไม่รู้ชีวิตของเพื่อนแม้แต่เพื่อนสนิทเลยนะแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเขาชอบทำอะไรไปไหนหรือเปล่าชอบทำเออเมื่อก่อนนี่คือแบบไม่ไม่รู้เลย
อ่าใช่ คือต่อให้เพื่อนที่สนิทที่สุดเนี่ย เราก็ต้องไปบ้านเขา
เออ
พอเราไปบ้านเขาว่าเราก็ เอ้ย เอ่อ ที่บ้านเป็นยังไง เอออะไรอย่างเงี้ย
เออชอบแบบนี้
เออ
ชอบเล่นรถนี่หว่าอ้าวอ๋อไม่รู้นะเนี่ยอะไรเงี้ย
ห้องนอนเป็นแบบนี้ มีอะไรสะสมอะไรเงี้ย
เออแต่พอพอมี
อืม
TikTok ปุ๊บ ไอ จี ปุ๊บตอนนี้คือ รู้หมดชอบอะไร
ไม่ไม่ต้องเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ
เออไม่ต้องเพื่อนด้วยซ้ำ
อืมบางทีสนิทกับเพื่อนอีกรู้มากกว่าเพื่อนอีก
อืม ถูกรู้มากกว่าแม่อีก
เพราะว่าไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเหมือนเปิดเปิดโอกาสให้เราเนี่ยเข้าไปถึงชีวิตคนอื่นๆได้ง่าย
อืม
แค่แบบบางทีไม่ต้องเป็นเพื่อนด้วยนะบางคนก็เปิด public ไงเราก็รู้ว่าเลยเขาว่าเขาทำงานอะไรแต่งงานหรือยังมีลูกกี่คนเป็นเพื่อนกับใครมีบางคนเป็น mutual friend กับเราไหมอ้าวมีสัตว์เลี้ยงไหมบ้านอยู่คอนโดอยู่ที่ไหนแต่งตัวแบบไหนไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดชอบแบรนด์อะไรกินอะไรทุกอย่างรู้หมดมันแทบจะไม่มีความลับเลยอ่ะ
อืม อืม
คือถ้าคนเปิด Public นะซึ่งพี่ว่าส่วนใหญ่จะเปิด Public หรือต่อให้ไม่เปิด Public มันก็มีสิทธิ์ที่จะเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นกันได้
อืม อืม
อะไรพวกเนี้ยมันก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยรู้เรื่องของทุกคนในโซเชียลมีเดียซึ่งอย่างที่เอบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะนอกจากเรื่องเพื่อนแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเป็นดาราหรือคนดังเราถึงจะรู้ไลฟ์สไตล์เขาใช่ไหมแต่ก่อนถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียเราก็ต้องดูนิตยสารออกรายการทีวีให้สัมภาษณ์เราถึงจะรู้ว่าคุณคนนี้ดาราคนนี้ชอบอะไรซึ่งก็ยังไม่ได้รู้ละเอียดอีกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะตอบจริงหรือไม่จริงใช่ไหมเออเราพิสูจน์ไม่ได้แต่ทุกวันนี้มันเห็นมันคือการเล่าเรื่องราวในในชีวิตของเขาเนี่ยบนโซเชียลมีเดีย
อืม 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 อืม
นะครับในเมื่อมันเป็นเหมือนสื่อส่วนตัวในมือถือของเราอะอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเล่าเรื่องใช่ไหมและทีนี้เราทำไมเราจะไม่เอาเรื่องดีๆไปอวดล่ะเออซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกใครจะอยากอวดเรื่องไม่ดีใช่ไหมล่ะ
อ่า อืม อืม
ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคนเราถึงชอบอวดเอออันนี้ก็ไปค้นมาว่าจริงๆอ่ะมันเป็นหลักเหมือนจิตวิทยามันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราดูนะไม่ใช่แค่มนุษย์นะเอ๊ะก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นๆอ่ะอย่างอาสัตว์อย่างเงี้ย
อืม
สัตว์ถ้าเกิดอ่ะเป็นสมมตินกยูงอ่ะยกยกตัวอย่างง่ายๆนกยูงอย่างเงี้ย
กะกลางลำแพน
เอ๊ะ เอ่อตัวผู้อย่างเงี้ยลำแพงหางสีสันสวยสวยงามเนี่ยดึงดูดตัวเมียซึ่งเยอะมากนะอ่าอ่าสัตว์ที่ตัวผู้เนี่ยเขาจะพยายามแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อดึงดูดตัวเมียให้เข้าหาหรืออย่างพืชเนี่ยมันก็ยังมีดอกไม้มีการใช้กลิ่นสีเกสรกลีบอะไรเงี้ยให้ผึ้งมาดูดเกสรเพื่อไปผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็เป็นกลไกของธรรมชาติเนี่ยแหละก็เลยไม่แปลกใจที่แบบมนุษย์อย่างเราเนี่ยมันก็จะต้องการสร้างความโดดเด่นโดยตัวเราเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า อืม อืมอืม อืม
อ่ะออกไปไหนก็ต้องแต่งหน้าสวยแต่งตัวดูดีอ่ะฉีดน้ำหอมให้เรียกความสนใจใช่ไหมเรื่องพวกนี้มันเป็นพื้นฐานของคนอยู่แล้วพอมาเป็นโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ยอ่ะก็อย่างที่บอกว่าทุกคนก็ต้องเอาเรื่องดีๆเนี่ยมาอวดบนโซเชียลซึ่งมันก็ไม่แปลกแล้วก็หลายคนเนี่ยทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นที่บันทึกอะไรบางอย่างแล้วนึกออกมาอย่างเอ๊เองอาจจะเป็นเพราะมีลูกใช่ไหม
อืม อืม อืม
เราก็อยากจะบันทึกรูปอ่าคลิปรูปน่ารักของลูกตอนเด็กๆเอาไว้อะโตขึ้นลูกก็จะได้มาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไม่ต่างจากพื้นที่เก็บรูปเก็บวิดีโอเราก็อยากจะใส่สิ่งดีๆเอาไว้นะครับไม่ตั้งใจอวด
เออ อืม อืม พูดมาขนาดนี้ต้องมีแต่
<laughs> ใช่แต่ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคือ ตั้งใจอวด <laughs> เครื่องหมายคำพูดนะ
อา
ตั้งใจอวด
อืม
ความร่ำรวย ไลฟ์สไตล์หรูหราเลิศหรูอะไรเงี้ย ซึ่งเยอะมาก เออ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับไอ้อันบนที่บอกว่าเด็กวัยรุ่นน่ะ พยายามที่จะ เอ่อ ยอมเป็นหนี้เป็นสิน เป็นบัตรหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามเนี่ย เพื่อซื้อของแบรนด์เนม อ่า กินหรูอยู่สบายอะไรเงี้ย ขับรถแพงๆ ซุปเปอร์คาร์ เที่ยวเมืองนอกอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน มันเป็นดาบสองคมอ่ะ โซเชียลมีเดียที่เขาศึกษามาแล้วถูกไหม เวลาเราเห็นคนอื่นที่อุ๊ยดีกว่าเว้ยคนนี้ใช้แบรนด์เนม
อืม
ฉันอยากใช้บ้าง คนนี้ได้ไปเที่ยว ทำไมฉันไม่ได้ไปเที่ยว คนนี้บ้านสวยจัง
อืม
ฉันอยากมีบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เวลาเราเห็นชีวิตคนอื่นดีกว่า เราก็อยากจะได้เป็นแบบนั้นบ้าง
อืม
นะ ทุกคนก็ตะเกียกตะกาย บางทีก็พยายามเกินไปทั้งๆที่เราไม่ได้มีฐานะแบบนั้น เราก็อยากจะอวดความรวยความหรูของเราบ้าง
อืม
ครับ
ตอนเด็กสมัยยังไม่มีโซเชียลเขาอวดกันยังไงพี่ยุคนั้น ยากนะ คิดไม่ออกนะมันยุคนั้นมันจะอวด อวดแค่ไง มีของหรูๆพกมาโรงเรียน
เออว่ะ อวดอวด
มี
อวด นึกออกแล้ว เพราะเขาจะมี
เออ
อ่ะ อ่า
แพทเทิร์น
อะไรวะ
จาขอบ
เออ รองเท้าหรือว่า
อ่า
อ่า เข็มขัด หรือไป ไปเที่ยวมันจะเป็นวันที่เรานัดกันไปเที่ยว สมมุติวันที่เสาร์อาทิตย์ อ่า นัดไปดูหนังกัน เฮ้ยคนนี้แต่งตัวแบบนี้
เออ
คนนี้ใส่รองเท้า next
เออเออ
เออ
เออ คืออวดด้วยวัตถุ
เออ
ก็เออยุคนี้ก็วัตถุแหละ แต่ว่าวัตถุแล้วนี่มีช่องทางในการโปรโมตตัวเองโดยการใช้โซเชียล
ช่วงนั้นจะยากกว่า เพราะว่ามันต้องเจอกัน หรือว่าฉันมีไอ้อะไรนะ ปากกาดินสอยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี
เออ เออกระเป๋าปากกา
เออ อ่า หรืออย่างที่พี่บอกว่าเราต้องไปบ้านเขาเลย
อืม
เรารู้สึก เอ้ย คนนี้ขับรถมาว่ะ คนนี้แบบ เออ ตอนมหาลัยคนนี้มีมือถือก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะรู้สึกถึงฐานะตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
ทีนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าไอ้โซเชียลเนี่ย เราจะโพสต์อะไรก็ได้เป็นพื้นที่ของเราใช่ไหม แต่เราก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา ผลที่จะตามมาคืออะไร มันก็คือเหมือนเป็นดาบสองคมอ่ะ ก็คือแน่ แน่นอนล่ะ มันคือล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ
อืม
และเดี๋ยวนี้คือแบบสะกดรอยตามบ้านไปเลยนะ อันเนี้ยต้องระวัง หลายคนจะแบบแท็กบ้านตัวเองอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกสิ่งในทุกอย่างในบ้าน
อืมอืมอืม อืม
ดูชีวิตคุณมีมือถือกี่เครื่อง มีนาฬิกาแพง มีแบรนด์เนมหรูอะไรเงี้ย เฮ้ย โจรนี่ง่ายมาก ดูเลยว่าบ้านอยู่ที่ไหนแล้วก็ตามไป พวกนี้มันตามกันง่ายมาก
อืม
หรือว่าดักหน้าปากซอยอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ที่น่าวิตกกว่านั้นก็คือว่ามันทำให้เราเองเนี่ยก็ติดกับดักโซเชียล
อืม
เพราะว่าอะไร เวลาเราลงรูปอะแน่นอนทุกคนจะยังไง ดูยอดกดติดตามยอดไลค์ยอดคอมเมนต์อะมัน
เฮ้ยใครมากดไลค์ว่าใครมาคอมเมนต์ อ่าดู
ใช่อ่ะ อุ๊ย ลงรูปหรูกินหรู อ่ะ คนกดไลค์เยอะ คอมเมนต์เยอะอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะ
อืม
อุ๊ย รู้สึกว่า เอ้ย เราก็อยากหาเรื่องแบบเนี้ยมาลงอีก
มันฟิน มันฟิน
เออ แบบ เออ ถ้าลงแล้วไม่มียอดอะไรเงี้ย มันก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมาจากความร่ำรวยหรูหรา
อืม อืม
ก็ต้องไป สรรหาไลฟ์สไตล์ไงสรรหาไลฟ์สไตล์สิ่งของราคาแพงมาลง คือบางคนเนี่ยถึงขั้นที่แบบอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีบางคนเนี่ยไปเอารูปคนอื่นมา ไปเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองอะมาลง
อืมอืม
ซึ่งมันจับไม่ได้ไงทุกโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนเขาจริงๆอ่า
อืม อืม ถ้าไม่โป๊ะ
<laughs> ไม่โป๊ะทีนี้เขาก็ไปลงอันนั้นก็เรื่องของเขาเออถ้าทำแล้วเขาสบายใจ
อืม
เพราะแต่มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเขาที่มันเขาเสกสรรปั้นแต่งตัวเองขึ้นมาไงอืมทำให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นเขาจริงๆ
อืมอืม อืม
อืมอ่ะพอเห็นยอดติดตามยอดกดไลค์กดยอดคอมเมนต์อะไรเงี้ยโอ้โหเขาก็ชมกันใหญ่เราก็รู้สึกฟินไงรู้สึกแบบ
อืมฟินฟิน
เฮ้ยพอลงรูปรูปกินดีๆลงของแบรนด์เนมลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปหาสรรหามาลงอีกเออพอลงอยู่เรื่อยๆมันก็กลายเป็นการเสพติดไงเพราะว่าเราต้องหาอะไรมาโพสต์อยู่ตลอดเวลาแล้วหลายอย่างมันต้องแลกมาด้วยราคาไง
อืม
ซึ่งบางคนน่ะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่แล้วเอ้ยมันก็โอเคถ้าเกิดว่าเขาบ้านรวยชีวิตเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็มีเยอะคนที่เป็นแบบนั้นก็เรื่องของเขาแต่บางคนเนี่ยมันไม่ใช่พอไม่ใช่ปุ๊บแบบมันต้องพยายามแบบเสกสรรปั้นแต่งอยากเป็นแบบเขาบ้างคือบางคนก็เห็นตัวอย่างของดารามันก็มีไงเพราะว่าดาราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องต้องทำชีวิตตัวเองให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงดาราอย่างเงี้ยคือความน่าเชื่อถือไม่รู้สังคมคิดเองหรือเปล่าคือความน่าเชื่อถือคือความรวยอ่าถ้าคนนี้รวยคนนี้ดูแบบ
อ่า บางคนนะบางคน
เออคนนี้ดูแบบฟุ่มเฟือยก็ดูแบบเอ้ยเออดูน่าเชื่อถือยิ่งบางคน เปิดแอร์ให้กระเป๋า Hermes เพราะว่ากลัวกระเป๋าร้อนในขณะที่ทุกคนบ่นค่าไฟกันว่า แพงชิบหาย
เออ
เอออะไรเงี้ย
เปิดเปิดแค่ให้ตัวเราก็แพงจะตายอยู่แล้วอันนี้
เออนี่เปิดให้แอร์อยู่
เปิดให้กระเป๋าอยู่
เอ้ยเปิดแอร์กระเป๋าอยู่
อืมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มันก็เกินไปมันก็คือเป็นภัยของการอวดรวยไงเพราะสุดท้ายเวลาโป๊ะขึ้นมาหรือเขาเกิด
อืม อืมอืม
อะไรกับชีวิตขึ้นมาเนี่ยคนก็ไปซ้ำเติมเรื่องนั้นเขาเพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในโซเชียลที่เขาเคยอวด
อืมแล้วทีนี้ภัย
อืม
<coughs> ภัยอวดรวยบนโซเชียลเนี่ยมันมีอีกภัยหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่เป็นภัยของคนโพสต์แบบที่พี่ป๊อปบอกก็คือโพสต์มาตามว่าอยู่ไหนแล้วไปจนไปปล้นไปจี้อะไรได้ใช่ป่ะ
อ่า อืมอืม
แต่ตอนนี้มันมี ภัยพวก ผู้ติดตาม
อ่าพอเราไปติดตามเขา
เออเราไปติดตามเขาแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยคนนี้แม่งใส่ทองเส้นโป่งๆเว้ย
เออ
ถ่ายรูปคู่รถสปอร์ตเว้ยรถแบบซุปเปอร์คาร์เว้ย
อ่าซูเปอร์คาร์
โอ้โพส status เรียนไม่จบป.ตรีความฝันมาถึงแล้วอะไรเงี้ยโพสแบบ
เออนี่ไอเชื่อมาช่วงสมัยเนี้ยไม่น่าเชื่อว่ามีคนโพสต์ที่เอาเงินเป็นปึกมาวางอ่ะ
เออ
เราจะโพสต์อย่างนั้นกันไปทำไมแต่มันมีจริงๆทุกวันเนี้ย
แบบนอนในอ่างอาบน้ำแม่งเอาเงินท่วมตัวเองในอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยก็คือทำให้เหมือนแบบคนที่ไม่มีอยากมี
อืม
ก็เลยไปติดตามเขาว่าเขาทำอะไรสุดท้ายแล้วเขาก็ทำแบบ ธุรกิจ เทาไปทางดำอ่ะ
อ่า
พวกอ่าโซหลอกอ่าธุรกิจธุรกิจการพนัน
อ่าพนันออนไลน์
คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์อะไรเงี้ยพวกนี้จะชอบเลย
ลงแชร์อะไรอย่างงี้
เออพวกนี้จะชอบเลยว่า หลอกลงทุนคริปโต
อ่า
รับรับรับประกันกำไรทุกวัน
อ่า
ลงทุน เก้าพัน ได้เงินล้านหนึ่งคือแบบ ไม่มีทางมันไม่ common sense
แล้วเวลาเราดูข่าวอะโหนกระแสหรืออะไรเงี้ยเหยื่อที่มาออกอ่ะเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าที่เขาเชื่อเพราะเขาเห็นโซเชียลอ่ามันมีส่วนอย่างมากเลย
อืม เออ เขาติดตามคนนี้ในโซเชียลมาตลอดติดตามใน
อืม
TikTok ติดตามใน Facebook อะไรก็แล้วแต่
อืม
เนี่ยโพสต์เงินทุกวันเนี่ยได้เงินทุกวันถอนเงินทุกวันสุดท้ายนะผมไปดูพี่ตะรายการพี่ตะอ่าที่เขาออกกับช่อง Workpoint เคชัดๆเขาก็เอาเนี่ยคนเนี้ยคนที่เรียกว่าเขาเรียกว่าจำชื่อไม่ได้จุดจุดจุดทรงเอฉายาเขาเออชื่อนี่นี่ทรงเอ
ครับ อ่าอ่า ใช่
ก็เป็นเหมือนกับคนที่หลอกให้คนมาลงทุน
อ่า
อ่าสุดท้ายเขาก็ไม่มีเงินนะพวกนั้นนะเขาก็คือซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป
อืม
คือเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
เอาไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์
อืม
ถ่ายรูปเสร็จขาย
อืม
แล้วก็ขายแบบขาดทุนแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปทำนู่นทำนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ขาย
อืม
ซึ่งคนก็เชื่อแล้วก็ลงทุนมาเป็นเหยื่อตาม
อืมถ้าพูดถึงเรื่องการอวดรวยเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนเนี่ย
อืม
จีนเนี่ยเขาสั่งแบนคอนเทนต์ในโตอินหรือที่เรียกว่าคือเป็น
อืม
TikTok นี่แหละของประเทศจีนเรียกโตอินใช่ไหมการอวดร่ำอวดรวยบนนั้นอ่ะคอนเทนต์อย่างนั้นอ่ะเขาไม่ให้เลยนะแบบมันจะมีคนแบบโชว์เงินเป็นปึกๆโชว์ทองโชว์รถซุปเปอร์คาร์แบบว่าไลฟ์สไตล์แบรนด์เนมหรูหราทั้งหลายเนี่ยทางการจีนเขาสั่งแบนเลยเพราะว่าเขาอะต้องการสร้างเหมือนพลังบวกให้สังคมสังคมออนไลน์
อืม อืม อืม
ไม่อยากให้ไอ้สิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นค่านิยมผิดๆกับเยาวชน
อืม
นะครับซึ่งก็จริงเพราะว่าหลายคนเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยเอาตรงพอเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากทำงานออฟฟิศแล้วทำไมฉันจะต้องทำงานตอกบัตรเช้าเลิกเย็นอะไรเงี้ยเขาก็อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เออมันดูแบบเอ้ยมันเป็นอาชีพที่แบบร่ำรวยหรูหราใช้ชีวิตหรูงานงานก็สบายแบบบางทีได้ไปเที่ยวได้ใช้ชีวิตแล้วก็มีของแพงๆดีๆมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ดังนั้นคือการไปสมัครงานเป็นพนักงานประจำเนี่ยกว่าจะได้เลื่อนขั้นกว่าจะได้เงินเดือนสูงๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำเอาคลิปเอาเวลาไปทำคลิปลง TikTok อะไรอย่างงี้ดีกว่าซึ่งคิดแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดนะมันก็มีบางคนที่ดังจริงรวยจริงแต่ว่าอาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก
อืมอืม
อืมดังนั้นมาโฟกัสกับชีวิตจริงๆดีกว่ามากกว่าชีวิตที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย
อีกเรื่องหนึ่งพี่ป๊อปผมไปดูนี่โหนกระแสมา
อืม
คือผมจำชื่อทนายไม่ได้แล้วมีทนายคนหนึ่งเขามาบอกว่าทุกวันนี้เราสามารถใช้โซเชียลมีเดียไอ้โพสที่คนอดร่ำอดรวยเนี่ย
อืม
ในการฟ้องร้องได้
อืม
ฟ้องร้องเรื่องอะไรคืออย่างเช่นผมไปยืมเงินพี่ป๊อปมา
อ่ะ
แล้วผมก็แบบไม่ใช้ผมเบี้ยวหนี้
อ่ะ
แล้วผมก็บอกว่าพี่ป๊อปผมไม่มีเงินเลยพี่โอ้ยอีกสองเดือนนะอะไรเงี้ย
อ่ะ แล้วพี่ก็ไปดูโซเชียลมีเดียเอ๊ะ
ในขณะเดียวกันโลกที่สองของผม
เออ
แม่งกินมิชลินบินไปปารีสปารีสเสร็จต่อดูแสงเหนือ
เออ เออ
แสงเหนือเสร็จปุ๊บบินไปสแกนดิเนเวียบินชิบหายเลย
เออ
เออพี่เนี่ยเอาเอาโพสต์วันนั้นอะแคปเก็บไว้แล้วไปฟ้องศาลว่าผมอะเบี้ยวหนี้พี่ได้
อ่าฟ้องได้
อ่าแล้วเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วนี่ไงหลักฐานว่า คุณกำลังมีเงินอยู่นะ เราบอกไม่มีเงินได้ยังไง
อ๋อ อ่าจริงๆอาจจะอาจจะคล้ายๆกับ
อ่า
ไลน์ อ่ะเดี๋ยวนี้ก็สามารถแคปหน้าจอ ไลน์ เวลาสนทนาอะไรเงี้ยเอาไปฟ้องศาลได้อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันว่าเป็นหลักฐานทางดิจิตอลอ่ะ
อ่า อ่า ในไลน์ผมอาจจะบอกพี่ว่า พี่ป๊อปครับ ผมไม่มีเงินคืนพี่นะครับขอเว้นอีกสองเดือนนะครับ
อ่า ตัดภาพไปใน ไอ จี
ไอ จี ผมอยู่แสงเหนืออยู่
<laughs> เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันเนี้ยก็เป็นเป็นเป็นเอาจริงๆมันก็ต้องฉลาดกว่านั้นหรือเปล่าคือถ้าเราบอกยังไงเราก็แบบมันมันขัดกันไง
มาไม่แน่ บางคนไม่แน่
เออ
อืม คือเรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลย อันเนี้ยเป็นเกร็ดเลยสำหรับคนที่มีลูกหนี้แล้ว ลูกหนี้ไม่ยอมใช้เงิน แต่ในขณะเดียวกันในโลกโซเชียล ลูกหนี้ยังอวดร่ำอวดรวยอยู่
อ่าไปส่องเขาได้แล้วก็เอาไปใช้ฟ้องศาลได้เลย
อ่า อ่า
นะครับก็เอาเป็นว่าใช้โซเชียลอย่างพอดีแล้วกันโลกสองใบเนี่ย balance กันบ้างบางทีอย่าไปหมกมุ่นกับในโซเชียลมากหรือว่าอย่าไปเชื่ออะไรกับในโซเชียลมากเพราะว่ามันเป็นโลกที่มันแต่งขึ้นมา
อืมอืม
เออในชีวิตจริงดีกว่าว่าวันนี้จะกินอะไร
อืมเออ
<laughs> ได้เงินเดือนหรือยังสิ้นเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟัง
แล้วก็เหมือนเดิมครับ วงเล็บว่าจนจบ
<laughs> ถ้าใครฟังจนจบจะได้ยินประโยคนี้นะแล้วกลับมาพบกับการหยิบขนบ ไอ ที มาขยี้ตามธรรมเนียมแบบนี้ได้ใหม่ใน ไอ ที รีตองครับและนี่คือ ไอ ที รีตอง Podcast ติดตามตอนใหม่ของ ไอ ที รีตอง Podcast ได้ที่นี่